แล้วก็ลำดับต่อไปก็จะเป็นญาติของทางคุณแม่เจ้าสาวนะคะ แล้วก็เป็นญาติของทางฝ่ายของคุณพ่อเจ้าสาวเป็นลำดับต่อไปนะคะ ค่ะ ขอเรียนเชิญคุณพ่อชะแรมและคุณพี่จารณินนะคะ สุขประเสริฐซึ่งเป็นคุณพ่อและพี่สาวของเจ้าบ่าวค่ะ
โอกาสละ
อินนั่งหน้าโต๊ะเลยก็ได้ลูก
ขึ้นรวม
และลำดับต่อไปจะขอเรียนเชิญคิวใหญ่และคิวแม่ให้เตรียมตัวนะคะ ขออภัยค่ะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่เจ้าสาวก่อนนะคะ ขอเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่เจ้าสาวค่ะ และลำดับต่อไปขอเชิญคิวใหญ่คิวแม่เตรียมตัวด้วยนะคะ ค่ะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคิวใหญ่คิวแม่ค่ะ ลำดับต่อไปให้อ่าขอเรียนเชิญอาหยีอาหยีหลานเตรียมตัวด้วยนะคะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญอาหยีหร่านรับน้ำชาค่ะ และขอให้อาหยีเหรียญและอาหยีชองเตรียมตัวด้วยนะคะ ลำดับต่อไปขอเชิญอาหยีเหรียญค่ะ อาหยีเหรียญ เหรียญกับกูชอง กูชอง ลำดับต่อไปเรียนเชิญกูชองค่ะ ลำดับต่อไปขอเชิญอาหยีเล็กค่ะ ขอประทานโทษนะคะอาหยีเล็กรับแล้ว ขอโทษค่ะ ลำดับต่อไปจะเป็นญาติของทางฝ่ายคุณพ่อเจ้าสาวนะคะ ขอเรียนเชิญอาตั๋วเกาและอาเตี๋ยวค่ะ และลำดับต่อไปเป็นอาแปะถาวรและอาอึ้งนายนานะคะ ลำดับต่อไปขอเชิญอาแปะถาวรและขอให้อา ซาติ้นเตรียมตัวด้วยนะคะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญซาซิมค่ะ และขอให้อาเกานครและอาเตี๋ยวเตรียมตัวด้วยนะคะ ค่ะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญอาเกาและอาเตี๋ยวรับน้ำชาค่ะ และขอให้อาซีเจกและอาซีซิมเตรียมตัวด้วยนะคะ ขอเรียนเชิญซีเจกและซีซิมรับน้ำชาค่ะ และลำดับต่อไปก็ขอให้ อาเจกเสงและซิมวันเตรียมตัวด้วยนะคะ ค่ะขอเรียนเชิญเจกเสงและซิมวันรับน้ำชาค่ะ และขอให้หลักเจกกับหลักซิมเตรียมตัวด้วยนะคะ ขอเรียนเชิญหลักเจกและหลักซิมรับน้ำชาค่ะ และลำดับต่อไปขอเรียนเชิญผุยเจกผุยซิมเตรียมตัวด้วยนะคะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญผุยผุยเจกและซิมติ๊ก รับน้ำชาค่ะ และขอให้ถิ่นเจกซิ่งสวนเตรียมตัวด้วยนะคะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญถิ่นเจกและซิ่งสวนรับน้ำชาค่ะ และขอให้ซอยเจกและซอยซิมเตรียมตัวด้วยนะคะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญซอยเจกและซอยซิมรับน้ำชาค่ะ และขอให้ซอยกอและอาเตี๋ยวเตรียมตัวด้วยนะคะ ขอเรียนเชิญไซเกาและอาเตี๋ยวรับน้ำชาค่ะ และลำดับต่อไปจะเป็นอาเจกลือศักดิ์วุจิรกรกุลและอาซิมนะคะ ขอให้เตรียมตัวด้วยค่ะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญอาเจกลือศักดิ์ วุจิรกรกุลและอาซิมค่ะ และขอให้คุณพ่อธรรมนูญคุณแม่สายใจสมสุขเตรียมตัวด้วยนะคะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณพ่อธรรมนูญและคุณแม่สายใจสมสุขรับน้ำชาค่ะ และขอให้คุณแม่สมพรจิตเที่ยงเตรียมตัวด้วยนะคะ
อยู่ตรงนี้นะลูกอยู่ตรงนี้นะ
ตรงนี้ดูดูดูเจ๊ดูเจ๊
ดู
ขอขอเรียนเชิญคุณแม่สมพรจิตเที่ยงรับน้ำชาค่ะ และขอให้เฮียอุยเตรียมตัวด้วยนะคะ
ไม่ต้องคุกเข่า ก็บอกแล้วว่าไม่ต้องคุกเข่า
ไม่ได้ฟัง
เป็นเป็น
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญเฮียชิงและอา
ยืนเลยค่ะ
ขอเรียนเชิญเฮียชิงค่ะ
ก้มลงได้นะ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญเจ๊พวงนะคะ เดี๋ยวให้เจ๊พวงเตรียมตัวด้วยนะคะ ลำดับต่อไปให้เฮียเหวินกับซ้อเสียเตรียมตัวด้วยนะคะ
ค่ะลำดับต่อไปเฮียโจ้โซ่บีเตรียมตัวด้วยค่ะ
เจ๊หญิงก่อน เจ๊หญิง
ขอโทษค่ะ เรียนให้เจ๊หญิงเตรียมตัวด้วยค่ะ และเฮียแพทริกค่ะ
ลำดับถัดไปนะคะ ขอให้น้องๆนะคะ มา ยกน้ำชาให้ให้อาจ้ากับอาเฮีย แล้วก็รับซองไปแจกน้องๆแล้วกันนะคะ
เอามาเลย น้องๆมาเลย มาใครเป็นตัวแทนคนหนึ่ง เอา
น้องเกด
มาเลย